อ้าว
ปิดประตู
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องพิงเอเมล่าคลินิกค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดอีกแล้วทุกคนค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเคสที่ว้าวมากๆ เพราะว่าเป็นเคส เอล เอส Sexy Line ทุกคนค่ะ สาวๆหลายคนที่มีปัญหาพุงนะคะ อาจจะไม่ต้องแบบว่าเยอะก็ได้แต่มีพุงหุ่นอาจจะดีและแขนเล็กขาเล็กแล้วแต่มีพุงนะคะ มีพุงหมาน้อยมีห่วงยาง ทำยังไงดี ฉันอยากมี Sexy Line มีเลข สิบเอ็ด อ่าดูเหมือนคนสุขภาพดีออกกำลังกายมา สิบ ปี ทุกคนคะ บอกเลยว่าเคสนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยค่ะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอไอซ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เจอกันทุกวันทั้งวัน
เจอกันทุกวันทั้งวันนะคะ
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวหมอจะเล่าเคสให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ เป็นเคสหญิงไทยอายุ
ค่ะ
สามสิบสอง อายุสามสิบสอง
อือหือ
นะ น้ำหนัก ห้าสิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ มาปรึกษาในเรื่องของการทำหน้าท้อง เอล เอส แล้วก็ Sexy Line ที่ต้องการเอวคอดเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นตำแหน่ง popular ดีกว่า สองสาม เดือนนี้เป็นตำแหน่ง popular มากที่ผู้หญิงขอมาทำตำแหน่งนี้เยอะมากนะครับก็ถ้าคิดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ก็แบบ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของเคสทั้งหมดที่ทำตำแหน่งตำแหน่งหน้าท้อง
ค่ะ
เอล เอส Sexy Line นะฮะ ซึ่ง
อืม
ในตำแหน่งเนี้ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้นะฮะ ก็คือต้อง
ค่ะ
มันจะมีข้อบ่งชี้อยู่ว่าใครทำได้ใครทำไม่ได้นะฮะ ก็อย่างเช่นไม่มีไขมันในช่องท้องเยอะนะฮะผิวไม่ย้วยจนเกินไปนะฮะก็สามารถมาทำหน้าท้อง
อืม ค่ะ
เอล เอส Sexy Line ได้นะฮะ
อ่ะ
ซึ่งเคสเนี้ยเราดูดหน้าท้อง เอล เอส ได้ แต่ต้องบอกว่าผิวเคสเนี้ยมีความย้วยก้ำกึ่งระดับหนึ่งนะฮะ
อ่า
ผิวคนไข้ไม่ได้ firm แน่นมากนะฮะ มีความย้วยระดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะคนไข้เคยมีประวัติอ้วนๆผอมๆมาก่อนด้วยนะฮะ แล้วคนไข้ก็บอกใช่ว่าผิวคนไข้อะย้วยมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
คอยอ้วนๆผอมๆอ่า
เพราะฉะนั้นเคสเนี้ยตอนแรกก้ำกึ่งว่าจะทำ
ค่ะ
Sexy Line ได้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งก็พอประเมินแล้วก็โอเค
อืม
พอทำได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ทำให้แต่ว่าอย่างเคสเนี้ยเราจะไม่สามารถฝังแบบฝังลึกลึกเลยเนี่ยได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าฝังจางๆให้เห็นเป็นเงาดูเงาดูธรรมชาติอย่างเงี้ยทำได้แน่นอนนะฮะ
ค่ะ อ่า
อ่ะมาดูเคสนี้ก่อนนะให้ดูนี่นะครับ นี่นะฮะ เคสลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ตอนแรกไม่มีเอวเลยนะฮะ แล้วก็ไขมันใช้ได้เลย
ค่ะ อืม
นะฮะ ตอนแรกคนไข้ก็จะสงสัยว่า เออ จริงๆต้องบอกว่าไขมันประมาณนี้ทำ Sexy Line ได้นะ อย่าเพิ่งหมดหวัง <laughs> เราต้องมาประเมินอีกทีนึงว่าผิวอะคนไข้ผิว
ค่ะ
firm หรือเปล่านะ
ค่ะ
อันนี้ให้ดูอีก
อ่าด้านข้างจะเห็นชัดเลยถ้าด้านข้างจะเห็นชัด
เนี่ยช่วงนี้หนามากแต่ว่าช่วงเอวเนี่ย เคสเนี้ยเราสามารถเหลาแบบเป็นคนตัวบางได้เลยสบายๆนะครับ
อ่า
นี่
สวย
นะฮะ
ก็คือถ้าเกิดว่าทำให้มันเป็น sexy line ได้เนี่ยจะสวยมาก
ใช่ ใช่ใช่อย่างเคสนี้เราจะเหลา X Sexy Line ตรงนี้ทำให้ตัวบางเลยอย่างตัวอย่างตรงตรงโซนตรงนี้เราสามารถทำให้เป็น S curve อย่างนี้ได้แน่นอนอย่างเงี้ย
อ่า
curve ได้นะฮะแล้วก็ตรงส่วนด้านล่างเนี่ยเราสามารถทำให้เป็น Sexy Line ได้นะฮะแต่ว่าจะทำให้เป็นแบบ
ค่ะ
Sexy Line แบบนูนเหมือนกล้ามเนื้ออย่างเคสก่อนๆถ้าเป็นเคสรีวิวก่อนๆของหมอที่หมอจะทำเป็นเป็นแบบ ทรี ดี เลยเป็น ทรี ดี Sexy Line ขนาดนั้นอาจจะยังขนาดนั้นไม่ได้นะฮะแต่ว่าเคสเนี้ยจะเน้นหน้าท้องแบนราบแล้วก็ทำร่องแบบธรรมชาติธรรมชาติมีเงานะครับ
อ่ะ
อ่า
มีคำถามจากทางบ้านค่ะ ราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่คะทำ Sexy Line ค่ะ
อ๋อ
ขอบอกนิดนึงว่าเป็นเอ่อตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นจุดละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นจุดละ สองหมื่นห้าพัน บาท และถ้าดูสองจุดขึ้นไป ของแถมอีก สามสิบ รายการเลย คือได้รับของแถมไปจุกๆเลยนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ย พิงก็ได้ไลฟ์เอ่อของแถมนวดกระชับ อาร์ เอฟ นะคะ อย่างบางเคสเนี่ยที่รู้สึกว่าพอดูดไขมันแล้วเออผิวไม่กระชับ ผิวย้วย ผิวไม่เต่งตึงอะไรอย่างเงี้ย ที่คลินิกเอมาร่านะคะ เรามีของแถมนวดกระชับเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนค่ะไหนจะมีฉีดหน้าแบบไฮฟูบ้างอ่าโบท็อกเอยอะไรเอยเยอะแยะไปหมดนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจตอนนี้นะคะ รีบทัก inbox เข้ามาเลยนะคะ หรือว่าแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์แท็กเพื่อนแท็กคนที่รู้จักที่อยากทำดูดไขมันนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นบอกเลยว่าปังมากๆ เพราะว่าเริ่มต้นเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะอ่ะ พูดคุยต่อ
อ่ามาต่อนะครับก็
ไปคอมเมนต์มาสนใจค่ะโอเค
เคสนี้หมอใช้ Vaser ในการดูดนะครับเป็น Vaser Smooth อ่าฮะ
ค่ะ
สองจุดสอง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็ดูดท้องเอวเคสนี้ดูดเป็นไซส์
อืม
M ถึง L นะฮะดูดไขมันออกมาได้แค่หน้าท้องบนล่างอย่างเดียวได้
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี รวมกับเอวอีกหกร้อยรวมทั้งหมดได้ประมาณ สองพันสามร้อย ซีซี
อืมเยอะมากเยอะเยอะเยอะ
ท้องเอวได้ สองพันสามร้อยซีซีใช่ในเคสที่เป็นไซส์ M เองนะก็ได้ออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะงั้นเคสนี้ไซส์เปลี่ยนแน่นอนแล้วก็อ่ะหมอจะมาให้ดูว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนอันนี้อันนี้เป็น
ค่ะ อ่ะ
before นะ
before ทุกคนค่ะ อันนี้คือ before นะคะ
อ่า
นี่คือ before ทุกคนค่ะ
โอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดู after กันเลยค่ะ
นี่ เห็นไหมครับ
<gasps> Oh my god สวยมากทุกคน หุ่นนาฬิกาทรายแบบ
ใช่นะฮะเห็นไหม
curve นี่อ๋อ
ว่าเราสามารถพอจากเดิมที่ไม่มีเอวเลยนะฮะคือตรงนี้พอเราเหลาเอวเสร็จปุ๊บคนไข้ก็จะกลายเป็นคนไข้ทรงหุ่นดีทันทีนะฮะ
ค่ะ อ่า
มีเอว curve ตัวบางมากนะฮะแล้วก็มีร่อง sexy line จางๆเห็นไหมตรงนี้ตืดตืดตืดเป็นร่องสาม
ค่ะ อ่า
X line นะฮะแล้วก็
sexy line ก็คือเลขสิบเอ็ดอ่ะทุกคน
ใช่แล้วเราก็ได้แนว V line ตรงนี้ปึ๊บ
มี V line ให้ด้วยนะ นี่เห็นปะนี่ตรงนี้
ใช่ ใช่ครับแนว V line ตรงนี้ตืดตรงนี้นี่ sexy line นะฮะแล้วก็ลองดูด้านข้างนะฮะ
อ่ะลองดูด้านข้างค่ะดูด้านข้าง อ่าลองดูด้านข้างบ้าง อ่า
ไหน
อ่าแบบนี้ อ่า
ครับเห็นไหมว่าความหนาของคนไข้ก็กลายเป็นคนตัว บางลงทันที
สวยมากทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมว่าพุงหายไปเลยพุงแบนราบไปเลย อันเนี้ยเหมือนเขมวพุงอยู่ด้วยซ้ำนะคะทุกคนเหมือนเขมวพุงเลยเห็นไหม
แต่คนไข้คำแมวไม่ได้คนไข้หลับอยู่นะเคสนี้เป็นเคสวางยาสลบ
เออ คนไข้หลับนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนคนไข้เขมวนะทุกคนอ่ะสวยมากๆเคสนี้นะคะโอเค
ก็แต่เคสเนี้ยเคสนี้การดูแลตัวเองเพราะเคสเนี้ยมีความเยอะอยู่เพราะงั้นนะเคสนี้ต้องใส่ชุดกระชับนานหน่อยนะฮะก็อาจจะใส่
อ่ะ ค่ะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนึ่งเดือนแรกนะเดือนที่สองเดือนที่สามอาจจะต้องใส่อีกสิบสองชั่วโมงแล้วก็นวด
อืม
อาร์ เอฟ อาจจะต้องมานวดกระชับบ่อยกว่าบ่อยกว่าเคสอื่นหน่อยนะฮะจะต้องนวดประมาณห้าครั้งถึงสิบครั้งนะครับแล้วเคสนี้ไม่ได้ทำเจพาร์มาเพราะฉะนั้นจะต้องนวดขยันใส่ชุดกระชับมาขยันมานวด
ค่ะ อืม อืม
อาร์ เอฟ นะสุดท้ายทำให้ผิวก็จะสามารถ firm ได้ในระดับ
ก็คือหลังจากที่ดูดเสร็จเนี่ย อันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีทุกคนค่ะ แต่ถ้าทุกคนที่ดูดกลับไปแล้วเนี่ยไปดูแลตัวเองนะคะ ออกกำลังกายหรือว่าใส่ชุดกระชับทำตามที่คุณหมอบอกเนี่ย ก็จะยิ่งสวยขึ้นอีกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูหลังจากทำเสร็จหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนเนี่ย ก็เนาะแล้วแต่วินัยของแต่ละคนบางคนก็ไปกินแล้วก็กลับมาอ้วนใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยสวยแน่นอนทุกคนเพราะว่าหลังทำเสร็จทันทีคือเปลี่ยนแปลงนะคะ เตรียมซื้อเสื้อผ้าใหม่ได้เลย เพราะว่าเห็นชัดเลยเห็นไหมทุกคน อันนี้คือ before และ after นะคะ สวยมากเคสนี้ เห็น sexy line ชัดเจนและคุณหมอแถม V line ให้ด้วยนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำสวยเลยกล้าโชว์เลยนะคะ มั่นใจเลยเนาะ โอเค อ่ะ
โอเคครับ
ทีนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาเราวันหลังมีเคสอื่นอีกก็มาเดี๋ยวมารอดูในไลฟ์นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าที่เอมาร่าคลินิกรีวิวเราแน่นมากๆเลยนะคะ เรามีเคสแทบทุกวันเรามีไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ อย่าลืมมาโดนติดตามนะคะ กดติดดาวที่เพจนี้นะคะ แล้วก็ใครสนใจอ่ะบอกโปรโมชั่นกันอีกรอบนึงนะคะ โปรโมชั่นดูดไขมันเริ่มต้นเพียงจุดละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดสองจุดขึ้นไปเนี่ย รับไปเลยของแถมอีก สามสิบ รายการด้วยคนค่ะ บอกว่าเลยว่าสวยแน่นอนนะคะ สวยทั้งตัวแล้วก็หน้าด้วย คือเรียกได้ว่า ตั้งแต่หัวจรดเท้าปังแน่นอนนะคะ อย่างเคสนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เห็นได้ชัดเลยนะคะ จากไซส์อะไรเปลี่ยนเป็นไซส์อะไรคือการันตีลดไซส์เลย ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยนะคะทุกคนค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณคุณหมอไอซ์มากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้ยังไงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ